สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Jolly Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำชิฟฟ่อนใบเตยฝอยทองค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย สีเขาจะไม่ค่อยเข้มนะคะ จริงๆมันออกเป็นสีเขียวอ่อนๆ คือนุ่มมากค่ะ ทั้งหมดนะคะ จอยก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ เราจะไปดูวิธีการทำนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือตีส่วนผสมนะคะ ก็ให้วอร์มเตาไว้เลยนะคะ เราจะใช้ไฟ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ แล้วก็จะอบรองน้ำนะคะ ก็คือเอาน้ำใส่ในถาดแบบนี้ ให้มันปริ่มๆนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะมาก นี่ประมาณนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแยก ไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังคืออย่าให้ไข่แดงนะคะ อย่าให้ไข่แดงเข้าไปผสมกันกับไข่ขาว เพราะว่าเวลาที่เราไปตีแมลงมันจะทำให้เราตีไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของไข่แดงมันจะมีความมัน ค่อยๆแยกกันประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากรุฝอยทองกันนะคะ ถาดที่ใช้จะเป็นขนาด แปดคูณแปด ค่ะ ด้านล่างจะทาไขมันหรือไม่ทาก็ได้นะคะ แล้วก็วางกระดาษไขแบบ ฝอยทองก็ความหนาความบางก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าฝอยทองรุ่นนี้มันจะเกาะตัวกันเป็นก้อนๆ เราก็ยีๆให้เขาออกจากกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะอัดฝอยทองให้เขาแน่นๆ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ค่ะ แล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ คือส่วนของไข่แดง แล้วก็ใส่ไข่แดงนะคะ ลงไป แล้วก็น้ำตาลทราย ลงไป ตามด้วยน้ำใบเตยนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็กลิ่นใบเตยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้สักประมาณนิดนึง ประมาณนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือป่นลงไป แล้วก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีให้สวยงามนิดนึงนะคะ เราจะใช้สีเขียวแอปเปิ้ล หยดลงไปประมาณสองหยดนะคะ สองสามหยดประมาณนี้ พอส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะร่อนแป้งเค้กแล้วก็ผงฟูนะคะ เข้าด้วยกันเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคนให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะคนแค่ให้ส่วนผสมของเราเข้ากันเท่านั้นนะคะ ถ้าเอ่อ ถ้าไม่เห็นเม็ดแป้งที่มันหลงเหลืออยู่ในนี้ก็คือแปลว่าส่วนผสมของเราคือเข้ากันแล้วนะคะ อันนี้เนียนเข้ากันแล้ว แล้วก็พักไว้ แล้วก็ไปตีส่วนผสมของเมอแรงกันเลยค่ะ อ่า แล้วเราก็ใส่ไข่ขาวลงไปเลย เหมือนเดิมค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไป เสร็จแล้วเราก็จะตีให้เขาเกิดเป็นฟองหยาบๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป นี่นะคะ เราก็จะตีให้เขาตั้งยอด ประมาณนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่กับส่วนผสมแรกเลย เราก็ค่อยๆโฟลว์ให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำ ไปใส่ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยให้เสมอกันนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้แหลมๆนะคะ มาเกลี่ย ไล่ฟองอากาศนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบ เดี๋ยวเราจะเคาะไล่ฟองอากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะอบที่ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเตาอบของแต่ละบ้านก็คือจะมีองศาที่ไม่เท่ากันค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ สังเกตดูเอาเองนะคะว่าเออไฟของเรามันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือโดยคร่าวๆคือประมาณนี้นะคะ หลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็ จะนำถาดน้ำออกนะคะ แล้วก็จะอบไล่ความชื้นต่ออีกประมาณ สิบ นาที เพื่อเค้กของเราจะได้ไม่แฉะค่ะ เค้กฝอยทองหอมๆของเราก็ออกมาแล้วนะคะ วิธีเช็คสุกค่ะ ก็คือใช้ไม้แหลมๆแบบนี้ จิ้มลงไป ในตัวเนื้อเค้กนะคะ นี่ ถ้าออก ถ้าดึงออกมาแล้วไม่มี เศษเค้กติดออกมาก็คือสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เดี๋ยวเราจะนำเค้กมาคว่ำนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะคว่ำก็คือให้ใช้มีดแหลมๆแซะด้านข้างก่อนนะคะ นี่ หน้าเค้ก ชิฟฟ่อนใบเตยฝอยทองของเราก็จะ สวยงามออกมาแบบนี้นะคะ เนื้อสีเค้กก็กำลังสวยพอดี เดี๋ยวรอให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ วิธีการตัดเค้กฝอยทองนะคะ ก็ให้เรา เอ่อ ใช้ กระดาษนะคะ รองหน้าฝอยทองไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะคว่ำหน้าเขาลง แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ตัดเลยค่ะ ของจอยก็จะตัดออกเป็น สี่ชิ้นนะคะ เล็งแล้วถ้ามั่นใจก็คือค่อยๆตัดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะกลับ ด้าน นี่เค้กฝอยทองของเราก็ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ แทนแทนแทน เดี๋ยวเราจะตักโชว์เลย นี่ เนื้อเค้กก็คือนุ่มมากนะคะ สีเขียวก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆค่ะ ถ้าใครนะคะอยากได้สีเข้มๆก็ เพิ่มใบเตยได้ค่ะ แล้วก็เอ่อหรือไม่ก็สีผสมอาหารนะคะ อันนี้ก็คือเราแบบ เราไม่ได้ใส่เยอะมันก็เลยออกสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันจะออกเป็นสีแบบสีเขียวอ่อนๆนะคะ เนื้อสัมผัสก็คือ นุ่มมาก รสชาติคือละมุนลิ้นค่ะ ไม่ฝืดคอนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากค่ะ ได้สีเข้มๆนะคะ ก็ให้เพิ่มสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลเพิ่มอีกสักประมาณครึ่งฝานะคะ